สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดู เสาวรสนะครับ นี่คือบ้านพี่ชายของผมเองครับผม แต่ไม่รู้เขานับผมไหมแต่ว่า <laughs> เอาพูดเล่นครับพูดเล่นครับ นี่นะครับ นี่คือ พี่ชายผมเป็นเป็นคนชอบทดลองครับชอบปลูกปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้แต่ละชนิดแต่ละชนิดและทดลองว่าทำแบบนี้ดีไหมดีไหม นี่คือ อีกหนึ่งการทดลองของของบังผม นี่เขาเริ่มนี่นี่เริ่มการทดลองได้สักพักได้สักประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เรามาดูนะครับ พอตอนนี้ ถ้าพูดถึงก็คือได้ผลเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ครับผม จะมีลูกคอยตลอดเลยครับผมนี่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  นี่นะครับพืชผักสวนครัวรัวกินได้ครับผม นี่ครับผมนี่นี่นี่ นี่ นี่นะครับนี่คือต้นมะม่วงนะครับ ดูดอกครับผมดูดอก อ่ะผมพามาดูสวรสต่อ นี่ครับผม นี่คือตอนตอนจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ตอนจะเริ่มอยู่ตรงนี้อ๋อไม่ใช่สวรสนี่ครับตอนตอน องุ่นกับตานี่ผมพูดผิดครับผมเลยตอนพิษเลยตอนพิษห้าก่อนห้าก่อนต้นสวรสนี่นะครับนี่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  นี่คือต้นสวรสนะครับแล้วก็นู่นนะครับนู่นนู่นนู่น นี่นะครับ นี่คือสูตรของพี่ชายของผมคือต้องการที่จะทำให้ตอนลำตอนนี้ใหญ่ ใหญ่แล้วมาเป็นกี่อ่าเขาเรียกว่าเป็นทางไส้มีน แต่ทำไส้มีนในเหล็กลุงถึงอันนี้ จะมาเป็นโยด นี่นะครับ นี่คือต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียนนี่คือการทดลองครับผมพี่ชายผมบอกว่า ปลูกไม่เคยขึ้นครับ ถึงนี้เขาจะทดลองไหมว่า ให้มันขึ้นดีว่าเดิม นี่คือนี่อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับนี่ นี่นะครับนี่คือนี่ เอาไปทำได้นะครับเอาไปเลียนแบบได้นะครับนี่นี่ นี่เขาคิดเองครับเขาคิดเองนะครับผม นี่นี่นะครับเปิดปากส่วนครัวเลยสวยมากเลยครับผม นี่ดูดีๆนะครับมาผมไม่ดูเลย นี่นะครับโอ้ อ่าถึงเรามาดูอีกหนึ่งการทดลองนะครับ นี่คือการทดลองที่ได้ผลเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน ต้องมาอีกฝั่งนึงครับฝั่งนู้น ดูไม่เห็นนี่นะครับ คือ จะปลูกติดเสานะครับ นี่คือตรงนี้ครับแล้วก็ดึงเชือกหนึ่งเส้นนะครับดึงมานี่ครับผม นี่นะครับเอามาปลูกฝั่งนี้นะครับนี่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  นี่นี่นี่ ไอ้นี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ปล่อย ปล่อยให้ทางก็ลงมาลงมานะครับ นี่ครับผมนี่คือเสาวรสเหมือนกันครับ นี่คือ เกือบจะเกือบจะสำเร็จแล้วครับตรงนี้ นี่การทดลองเกือบจะสำเร็จแล้วครับตรงนี้จะได้ผลเยอะว่าว่า จะเป็น โดมเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้จะได้ลูกเยอะว่าเยอะลูกเยอะกว่านะครับ อะไรก็ช่วยด้วยครับผม นี่ครับผม เนี่ยครับเสาวรสนี่ครับ นี่ครับเลยดูดู ดูกิ่งของเขาครับผม นี่วัวกะหล่ำปีก็มีนะครับนี่ครับ นี่คือการเป็นเป็นการปลูกผักสวนครัว จริงๆเลยนะครับเพราะทุกอย่างกินได้หมดของเขาครับ ทุกอย่างที่เก็บโบงนี่คือของที่กินได้ทั้งนั้นและของที่หายากก็เยอะนะครับของพี่ชายผมอะ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบเต็มแค่นี้ก่อนครับผมแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่าเขาเรียกยังไงนะ ไปดูอีก อีกอ่าอีกจุดหนึ่งหรือว่าเขาเรียกว่า อ่าอีกจุดหนึ่งอะไรครับผม เดี๋ยวเราก็มาดูอีกทีนะครับสวัสดีครับ